ฮะชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงว่ะ
ครึ่งชั่วโมงพอ
อ๋องั้นหนึ่งกูช่างให้มึง1 ชั่วโมงห้ามประมาณบ่ายสองมึงถึงค่อยเล่น
ประมาณนั้นได้อยู่
แต่ตัวมันไม่มีเล่นอ่ะ I buy
นี่แบตเตอรี่แกะออกมาแล้วมาเสียบตัวนี้
for my in the sun คุยได้นะพี่ไม่เป็นไร
นะ เสียบ นี้
Only for I win little bit lottery I win little bit money เนี่ย I buy
มีปลั๊กแล้วเนาะ
500 บาท only for car for sun
ปลั๊กเลยนะเสียบได้เลย ปุ๊บนี่ชาร์จ โอเค แล้วก็อันนี้เวลานี้เราถอดออก เสียบตรงขั้วให้ถูกต้อง เสียบตรงขั้วดู
เดี๋ยว
น่าจะไป
นี่
ไม่เห็นเนาะ นี่นะตรงขั้วนะ เราเด็กมัน
เอาเลยดูดีๆสิลิ
บางทีเด็กมันไม่
ไปดูดีๆสิ
ดูไม่ดี นี่นะ
ใช่
ถ้าจะออกก็กดตรงนี้กดนี้นี่นะ
มันมีปุ่มกดอยู่เลยดูดีๆเนี่ยเห็นไหม
นี่นะ นี่เราใส่ก็นี่กดไว้
และปุ่มกดอย่าไปกดอย่างนั้นนะถ้ากดด้วยไม่ปุ่มกดด้วยมันจะเสียใช่ไหม
ปุ๊บ ครับ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ใส่อย่างนั้นแล้วก็ประกอบใหม่
นี่ ประกอบคืน
แล้วบ้านเรามีไขควงอย่างนี้ไหมเนี่ยลิ
มีใส่ฟองไหม
หมายความแม่เหล็กมีอยู่
ขนาดเนี้ยใส่ฟองประมาณเนี้ย
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้พี่ มีขายไหมที่นี่
ผมไม่มีครับไอ้ร้านพวกร้านของ39อะไรนะของถูกประมาณ20
อ๋อ
บาทนะครับผมซื้อมา
ครับผม เดี๋ยวซื้อร้านขายส่งตรงนี้ก็ได้ไหม
หน้าปั๊มปตท.
อ๋อได้ มึงเล่นให้ได้ให้ถึง3 เดือนนะพัทยาไม่ใช่เล่นถึง1 อาทิตย์เสียแล้วก็ไกลมาใกล้ๆกู
นะ
ก็รอมันทำไม
เลยเอาสติดให้มึงก็ได้
เดี๋ยวต้องไปชาร์จก่อนจริงก็แรงอยู่นะ
ใช่
ชาร์จมันจะแรงกว่านี้
อันนี้กูประหยัดตังค่าข้าวกูซื้อให้มึงนะเนี่ยเสียไหมกูมึงรู้ไหมกูเสียสละขนาดไหน กูต้องอันนี้อีกนะต้องไปประหยัดรายจ่ายทางอื่นเลยนะรู้อยู่ว่าเป็นโควิดเนาะ ใช่ไหมพี่อันนี้ซื้อให้กี่คันก็เสียรถถีบก็
อ๋อเด็กต้องเล่นเนาะระมัดระวังหน่อย
3-4 คันแล้วรถบังคับอย่างนี้ไม่รู้กี่คันแล้วพี่แต่ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เคยซื้อให้แก
เออ ครับ
ส่วนมากแต่จะซื้อแต่พวกไอ้เก๋งสปอร์ตอย่างเงี้ยเขาเล่น ดีละดีละโอเค
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเคได้เอาถือไป
แรงอยู่ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ปิดแล้ว ปิดเลย ตัวนี้ไม่มีละ
ปิดเลยแล้วก็
ใส่กล่อง
ใส่กล่อง
แล้วก็มีนี่2คันเนาะ
ครับแล้วก็ขอบคุณอาดายังถือรถมาขอบคุณอาดายัง อันนี้
อ๋อมีผู้สนับสนุน
ใช่เอาดี อะไร for she thank you for me buy อะไร for car for son โอเค thank you I win little bit money โอเค ขอบคุณนะครับ